เจอปะ
ตัดคือข้อเนาะ
ผู้แต่ว่าแรงนี่
โกดป้าถีบโค้งนี่เนาะ
เล่นตัวนึง
อ๋อหมานี่เห่าหมูมันจังเลย
ป้า
มานมาน
เยอะไป
ก้านนี่เนาะ
มันเอ็ดปุ๊บมันกันได้ตัวนึงเลย
ก้านนะไป
ว้าว
ได้มาเลย ได้มือคืนนี่แหละ
สบายดีนะทุกคนเนาะวันนี้ เอามาไล่หมูแต่ว่าไล่เมนหมานก่อนเนาะ ปลาเมนไว้ก่อนแหละ ไปเอาหมูก่อนไปนี่ ไปนำคือเก่า ทางไปกับพก นะ ไปแต่เช้าจนค่ำ บ่ทันหมูกะ กลับมาบ้านเมนนี่คือเก่า เบะโฟดมาเนาะ
อย่างลงลง
ไปเนี่ยเฮ้ยไป ล้างเมนอยู่เนาะ
มันแม่โคตร
มามาครบมาแล้วเนาะ
เด้อว่าตัดเฮงมาน่ะ
ไห้เนี่ยนะก็มาเลี้ยงเอาเป็ดมาเลี้ยงเนาะ
อ่อนนะ
ไปฮะ อย่างนี่อะไรวะ
นั่น
นี่แหละได้ทุกอย่างมันชื่อลิ้นเม่นนี่นะเนี่ย
ยางเลยว่าบุญ เออยางเลย
รถถ่ายป่ะ
ตัวเมื่อบ่ ตัวนอนหายสิ
ขี่รถนี่แหละ
ขี่รถแล้วเนาะ
คือนี่เลย
มาทางหน้าพยางไม่เท่าไหร่
ใช่ไหมมันยางก็ยางเดี๋ยวเรากันนะเดี๋ยวเจอได้ จะขี่รถจะขี่
โอ้มีรถอยู่แล้วหรือยางดิ
อยู่โค้งจนเลยจะมียางแล้ว มืดเลย
ยางขึ้นไปนี่ก็
เบเมนี่โอ้โห แต่คุณได้โทษเจ้า
แกนางเม่นเนาะ
เดี๋ยว
แกะน้ำเอาก็
เอาพวกเขานะ
ถึงว่าเป็นเพศเป็นเพศนี่ดอก เขาเขาตัดหิงมาเฮ้ยไปนั่งเหย้าอยู่พุ่นเลยเนาะของเรา
ปั้นหน่อย
ใช่ใช่ครับ
มันครบห่างแล้ว
โย่ผมไอ้ลีนะ พูดข้อเขาคุกได้
เนอมากันเนาะ เฮาเง็กรถ
ดันเมาปะนัง มีมีเคยกิน
นั่นแหละ ลายจะคือคันแทน่าเนาะ
เอาแม่เฮ้ยซาชิมินะ ลองเข้าจะน้อยกับตีนโป๊กกระเทศด้วย
มันเราไม่มีนะซาซิมินะ
ไล่มีย่อยครับเนาะ
นี่เอาหลังไปสิ
แม่นว่าซาซิมิแม่นวาซาบิบ่
เออเออแม่ละ
<laughs> ว้าวก็ฮอดไปทึกแล้ว
แกะเอาเลยนะเฮามันได้
วาซาบิ
วาซาบิ
จี้นะ
อืม
ตีนมาโป๊กเนี่ยเกาอย่างนี้เฮ็ดเลย
อืม
ไอ้เรากลับหลังเหรอ
จะนอนก็อาหารเลยเลย
ยอมเป๊ะป่ะ
ไอ้เรากลับหลัง
เคยว่าอย่างนั้น มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้มาครบเป็นครบใกล้แล้ว มาเข้าเลย มาฮะ
โอ้ไหลก็ยังท้ายปืนห้วยต่ำก็ยัง ภาพเลนไปอยู่
เมื่อนี้เฮ็ดคู่ผมเลย
มันไม่ได้ห้าวนะมันขบนะ
มันก็เป็นนะมันจะกว้างเนาะมีเห่า
งำงำงำคุบปิดก็เลยมาไปเบิ่งที่เรียบร้อยละ
ญาติถุงอองร้อมาต้มมูเล่มันคักนี่คือปะถีงเนี่ยมันหนาวทิม
มันทันได้ตายได้มันทันได้ตายยังวับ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 อยู่มาตายเลยมีเนื้อเลยกัน บ่ตายแล้วติดบ่ตาย มีตายดอก บ่ครบขา
ตายแล้วมันเลิกเป็นจากมือมือผมเนื้อ
มันเห่าเลย
ครบกระโตตาย
เอามาต้มเนี่ยจะป้า
เยอะบ่อนก้น
เออ
บ่อนก้นนั่นเลยบ่อน ตัวเอาต้นใหญ่เท่านี้ฮะ อ๋อนั่นแหละอ๋อดึงมาเลยเลย
หนังมาเนี่ยนัดนะหกเม็ดเลยเหรอ
หนังตัวหนามันนะ
คือแข็งหลังบริปืนเนาะ
อืมแข็งหลัง
แทงหลัง
ห้าฟุตนะ
นี่แหละ ก็ต้องมีได้นะ
แทงหลังห้าฟุต
ไหน ตีนกบมัน
ส่วนแม่สมองหูมองข้อมันก็คือนะว่าแล้วก็แต่งตาเฮามัน
นี่
ขนาดเม็ดมาก็เพิ่นก็ยังตัวนี้ท่านฟัก
ลอกหนังเอา
แต่ถ้าหายิงพิเรากาวิทก็ยังชื่อขาอยู่
ยังนะ ปลาน่ะ
ปลาซีเมนต์เนาะ
เม้นมีแนวหัวคาเด้อว่าเฮ้ย บ้านพี่โตกะ
บ่นะ
ไปเฮา บ้านโลมเดียวมันเลยเฮาเคยเอ็ดเก็บ เอาลืนตัวหู
เลยเจอเลยทอน
ลืนตัวหูและผู้หญิง
เออก็แล้วแต่ฮีดมันอะไร เฮามีเคยเฮ็ดพามเฮาเฮ็ดไกลแล้ว
อืม เอาลืนตัวหูมันผู้หญิงที่เฮา
คือการเอาได้กินนี่
เออแล้วแต่ฮีดข้องมันอะไร
อืม เม่นนะเป็นหมูเจหูก็ผา เป็นหมูฟาดละ ได้หูก็ผา
หมูฟานเรียนหนึ่งนะ
อืม
นี่ไหลแบบมันชัดน้อยนะเนาะ
เออ
พูดมาก็ไม่ได้แต่เอา
พูดมาก็เอ็ดเฮิร์นแหล้ว ขึ้นแห้งแท้
นี่โค้มด้วยสิเนาะ
ปีปีจับเห็น
นี่นะ
ซอยรถเย็ดต้นยืดไปเลยก็ได้
อ๋อขาจะมีเป็นขาเนาะ
อืม
มา
หมุนมันว่า
เดี๋ยวมัน
มากัดกินไม่เล่
อืม บ่มึงนั้นเข้าไปมันกรีดเด้มาจนได้มูบอยู่ที่ทางมันกัดเลยบ่
เอ๊ะยังไงแหม่
เลยจะตายเลยจะเข้าไป
ตอนนี้กำลังปาดเนาะปาดปันซีนเมนอยู่ตอนนี้ กำมืดละในเยื่อมันโหโหม
กายที่จะปลา ให้บอกเรา ปลาหาเถิงพูดอยู่เนาะโอ้ไหวแล้ว ทู่ไหวแล้วเอาได้ก็เอา เม็ดแล้วบอก
เอาแม่พูดลงน้ำเลย
เม็ดแล้วเอากินชู
เครื่องในไม่ได้เอา
เฮ็ดโลด
เครื่องในไม่ได้เอา
มาเลย
เมามากิน
เดี๋ยวเตะจะได้ก็เอา
เมา
อืม
กินน้ำไม่ได้
ได้ตีเมาได้เป็นตูได้
ไส้มันก็เมาบ่
เมา
เอาดูเลยจะกิน ดูได้ก็เอาดูเลย
คนแล้วผมก็เตะ
เอาเอาได้
คนก็มันขึ้นอยู่กับธาตุเพื่อมันเลยเนาะกินผู้เมาผู้มีเมา
เออในคนกับบางคน
ใส่
ลุงพ่อก็เตะ
เขาว่าเมา
ลุงพ่อก็เตะจน มีจะได้เพิ่มมีจะได้เมนบ่มันว่าเจ้าขายมันเฮาชุ่งเลยเจ้าขาย
อ่อน
กินใจอ่อน
ไม่ได้กับปันซีนเมนเนาะ
เนื้ออยู่นี่พูดตรง
สิบสามโพด
หมาแอไม่บ่ได้แล้วบ่ปี
ตัวนี้เลย ไม่ได้ลืมนะหมาตัวนี้
โอ้ยตัวได้ปี
ฮะ
ห้าในถุง
นี่ก็แม่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ได้แล้วเมแล้วถามหาแต่เก่ง
รู้รู้
แต่ละชื่อ
รู้ตายค่าทองหมูอะไรวะ
ตัวนี้นะสอนมาเดี๋ยวนี้
พ่อ
ฮะ
ดูที่ชักยามันวะ
อะไร
มันมีหูจักใช่นะเมื่อนั้นเขาเฮ็ดไปไล่หมูแล้วมันตั้ง
อันนี้มันไกลพอเนาะให้เห็นไว้กว่าคนเนาะ
มันได้ลูกมันบรรลุลูกรู้ลูกมันฆ่า มันตายรู้เนื้อทอง
ปลาเอ็นจัง
แต่ละคน
นี่ถึงไปเลยนี่
มีข้าวมันค้นนะบุญ
บ้านเฮาไรรู้แห้ง
หลายคนอยู่คน สามสาม
ทีมงานลมเหลวเลย มาพี่พี่คนได้ไงเนี่ย
แต่พูดน้อย
ผู้ยิงได้หัวเนาะ
เฮาก็ยิ่งสามเธอนี้เธอเธอที่สามนี่เป็น
จะเป็นต้นผงอ้อติว่าเลย
มีแม่น้ำต้นโค้งมันต้นโค้ง
ผมก็แต่
ว้าวดาดต่ำมันนี่แหละ
แม่นอะไรข่าวฉลาดนี่นะ
ไอ้อมชอบแม่นต้น
จับมามันเป็นมิตรเป็นมิตรจับมาดมมันก็แม่นมันตอน
เละเลย
ตายโบ
ตายมันตายไกลเพราะว่ามันเป็นชีวิตดอนมันฝนตกบ้านนี้นะ
ของเหนาไม่ได้เด้อ
ตายให้เลย
เออไม่ใช่
เป็นต้นอ้อใช่ไหม
หมูจะพูดเพิ่นยิงชาติจะตายได้เอ้ย
ตายให้เลย
ตายเก็บไม้ข้ามหัน
เมี่ยมน้ำมันก็ตายเลย
ไม่ได้ไปไกลได้
ไปไกล
ไม่ได้ไกลได้เลย
เป็นหลัก
คือน้ำมันนั้นแหละ
ว่าไก่เตอร์เลยนำว่า
ไกลเต้เลยบ่
ไก่
พอตะวิดโดนไม่หมูพอดีโบ้งนะนะหมูดำสองโต๊ะหมองนี้นะ
ต้องมีตั้งเลยนะวิดโดนไปแล้วก็ไหลแล้วก็เห็นไป
ลื่นกับห้อง
อืม จีนเมนเนาะ
ตั้มอันนี้อื่นเจ๊
ลื่นกลิ่นไส้มันแห้งเลยนะ
เหม็นไหมก็กู
แห้งใจ
คุยซาดแบบมันซ่าๆเนาะนี่คืออายเคสทั้งชะตา
ขึ้นมันเป็นนะ
เฮ็ดชมก็มีเมา
อืม
เม็นเป็นเมาเฮ็ดชม
เมาบ่
มีเมา
ก็เมาคือเก่านะคือเมา
แหละกินมื้อนั้นมีแต่เมาแล้วจ้ะ เป็นบางโต๊ะบ่
เป็นประตูนะ
กันเม่นกินบ้างแล้วเมาก็ว่า
เงียนเมาจะชื่อเห่ามันเจ็บ
จี้เอาเลยนะพาเดี๋ยวจี้เอาเลย โอ้มันเด้อย่าไปนับมัน
เมาแล้ว
โอ้เม่นโทน
จี้เอา
ได้มือได้สามคนอีกคนละ
ได้สามปั่นให้เขาไอ้ทุนของเขาตู้
เราเห็นอยู่ที่ เสียพุ่นมีแต่จี้เหรอ
โอ้
พระน้ำมันออกจี้
จี้
จี้
ยังเมาเลยจี้เห็น
บัวรามีในเมาเลย มีแต่จี้เลย
ก้อยกับเขาเมากลายขึ้นเอ็ดเอานะพระเจ้ากูมีเห็นเมา เมื่อเช้าห้ำอีกอยู่ห้ายายไป
ตัวขะพงเนื้อได้ต่างเติบเลยเจ้า
ดูว่าเอาห้าเรื่องห้านั้น
หลีหนูวาย
ยายไปโลด
หนูวายก็หนูแดง
เออ
แดงจะไม่กินไปเลย
เขาว่าตีปีเขาฟักแล้วโละโละ
นี่นั้นบ่ อืม
เอาพอจับขึ้นมันเขาแห้ง
วายกับลุงเมาเฮ็ดแล้ว ได้แล้วก็จ้วเลยนะ
ขึ้นมั่นเพิ่งขึ้นมั่นมั่นเพิ่งปานนั้น จะได้เมาเพิ่งเมา
ตอนนี้เฮือโป้นแตะใช่บ่เนาะ
ไม่ได้สู้นะ
เป็นเพื่อจ้ะ
กระเพาะ ตะเมาก็เป็นกระเพาะเราตะเมา
ลูกมันเป็นหลาย
เป็นลิ้น
ดูกูดู
ลูกกาเนี่ย ท่านได้ผูเนาะ
ได้เลยผูสาม
ลึกแค่ได้คนใช่ไหม บุญเนาะ
ใหญ่เพิงนี่เนาะ
ลึกจะได้คนจะตี
ใหญ่เพิงนี่จี
น้อยนะ
ท่านเดียวนั่นแหละ กันจะมีลายดอกเอ้า เอาแม่หูมันเอาสิ
แล้ว
เอาไปทอดโหมนะ
เด้อเด้อ
เอาได้หูมัน
หูมันมองมิ่นล่ะ
ไป
ไปเข้ามาเลย
เอาพากันเอาบัดนี้
อืม
เออ
ยังมีคนยอมมาพูดผิดนะ
เรียบร้อย
เอาเฮ้ยเอา
พากันเอาพูดตอนนี้เนาะ
ร้อยสามละช่วงชุกนะ
แต่ที่ย่อได้
เอาแล้วละเอาก็ได้นะ
พอดีแล้วบอก
ได้พูดแล้ว
เอาตอนนั้น
โอ้ยข้าวไปหาคู่เลย
พอแจ้วพอเมื่อลาบแล้ว
อ่ะอะไรเงี้ยเขาได้ไหม
ห้ามนะเฮ้ยน่ะ
หูบอก
ย่ำ
เอา
เออเจ๊
นะ
บัดนี้กะ
เอาแม่ต้นน้อยมันน่ะ
เราจะได้กลับบ้านกับสองเนาะมันมืดแห้งนะไฟก็บ่มี
เนี่ยต้นนี่
ฝากจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องไอปี
ตีนมันเด็กก็มีเอา
เอาไม่ตีนมันนะ
หน้า
โอ้ได้โหได้เนาะ
เออ
ได้โหหมูแล้ว
เอามีแต่ฟาดตีนไว้เลย
มื้อหน้าเอาผิดเด้อ
ต้นโตถือวะ
มื้อหน้า เอายังเบิ่งพากันใหม่ว่าสิไปทางใด
เอาอย่างนี้ชื่อตัวเขาถูกมันไปที่ย่อนะ
เนาะ
ฮอดเสีย
มา